น่ารักมาก
ปาดไหนไหน
แล้ว
ได้เจอกันแล้วครับ
อยู่ดูอยู่นะคะทุกคน
ไหนแท็กไหนจะแท็กมือ
เมื่อวานก็ไปหาน้อง
ปาดลูกแก้วลูกแก้วกล้องลุมล้อมมากเอ้าจับมือน้องยัง
จับมืออีกแล้วจับมือ
เออนี่เอานี่นะ
แก้วซื้อเสื้อยัง
ยังไม่เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อ
หยอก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 
อยากได้สีม่วง
สีม่วงสีม่วง
นี่ไหนของผมอยู่ไหน
นี่ครับ
เออ
เอาไป
โอ้ฝากนี้
ต้องให้เสี่ยอาร์มซื้อให้นะ
ซื้อเอาได้นี่เอานี่เอา
เสียอามใจ
เอ็กซ์ แอล สามเอ็กซ์
จัดเลย
แอล นู่นน่ะ
เอาไม่เป็นไรให้ใส่ไปก่อน
ไอ้ใส่ไปก่อน
หลังเวที
อ๋อโอเคเดี๋ยวนอกรอบ
มาเจอน้องแล้วดีใจมาก
รอบอีกรอบหนึ่งเออวันนี้มาหาถึงที่เลยเนาะ
ไม่กอดพี่เลยเนาะ
จะดูโชว์
เฮ้ย ป้าป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออาชิตะทำไมหน้าแดงจัง
ลูก
พี่อาชิตะ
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 เขาก็แห้งแล้วยังไงเขาเอิญพ่อเอิญพี่อยู่
พาพี่วุ้งพิมพ์เต้นด้วย
เออเออ
พ่อนั่นสิเขาซีซีมาซีพ่อแห้งเลยเขาเอิญพ่อละดีแล้ว
เออ
ไม่เขาเอิญพี่จังเลย
พูดครั้งเดียวไม่รู้ ต้องพูดสองรอบ เจ็บเจ็บ ไปแล้วสวัสดีครับโอ้ซาว
นี่เหรอพี่ลูกแก้วที่น้องอยากเจอ
ไปเช็คซาว
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ออกพี่
พี่พ่ออยากเจอ
เป็นไงความรู้สึกพี่ลูกแก้ว
โอ้ดีใจอีกแล้วค่ะสั่นหมดเลย
สั่นเป็นไรสั่น
สั่นก็คือได้จับมือ
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอฟังสดๆหน่อย
ใช่
เอาเดือนทุกคน
โทรให้คอให้โทรหาตลอดจน เอ้าถ้า
ก็ต้องคอ
ผมไม่มานี่น้องน้องไม่ได้ถามหาผมนะถามหาลูกแก้วไหม
เป็นบุญแก่ศักดิ์ศรีแก่วงตระกูล
งืดหลาย
ได้ก่อน
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นโอ้ยพี่บองดำ
ขอยืมตัวลูกแก้วได้ไหมครับ
ไปเอาไปไหนครับเอาเอาไปดีดบ่
เอาเอาไปสัมภาษณ์คนเดียวนะ
เอาสัมภาษณ์คนเดียวอาจารย์
เอฟ ซี หลายๆเลย
โอ้อาจารย์ธรรมนูญ เอฟ ซี สุคนดาราเจ้าอ่ะ
แมนมา ตั้งแต่ลงรถมา
มากลางวันผมเห็นนะ ผมเห็นอะไรนะสาวสาวเอ็มร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม่ใช่ตอนนั้นผมไม่ชอบ
อ๋อโอ้ยเราอ่ะ
ร้อยเต็มหลังรถเลย
<laughs> เออผมคนดีคนที่สุดแล้ว ผมคนดีที่สุดแล้ว
ของเสียเอากี่ขวดแล้วเอ็มร้อย
ว้าย
บ่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่จนสอดแจ้งไหม
อ่านี่น้องลูกแก้วนะครับลูกแก้ว
เดินทางปลอดภัย
ดูหมอลำครั้งแรก
เอฟ ซี ลูกป้า เอฟ ซี บักลายไหม
ปุ๊กกระแสข่าวหรือข่าวกระแส
ข้าวกระแส
ข่าวด่วนครับทุกคน
เออ
เอาเอาเอาลอง
ข่าวด่วนครับทุกคนเอ้ย
ของแท้ฟัง
อ้าวฟัง
ข่าวด่วนครับทุกคน
เฮ้ย
ของแท้ต้องน้ำลายกระเด็นด้วยนะ
ถ้าถ้าถ้าเกิดกินข้าวอยู่อย่างนี้แล้วข่าวด่วนนี้ออก
ข่าวด่วนก็คือแบบออกมาหมดเลย เพราะว่ามันต้อง
<laughs>
เคยไหมแบบว่ากำลังกินข้าวอยู่เห็นข่าวแล้วต้องหยุดกินข้าวแล้วมาพูด
อันนี้สิบหก
ข่าวด่วนแล้วแบบน้ำลายมันช้าออกก็แล้วแบบเราต้องเทคใหม่แบบหลายรอบมากๆใช่ครับเพราะว่าแบบมันต้องกระแทกกันว่าข่าว
ข่าวด่วน
ข่าว
โอ้ยเอาหนัวครับดูยูทูบเบอร์ครับเรียงครับ ศูนย์รวม
ผม เจ โอ สิบ
เจ โอ สิบบ่ เจ โอ สิบบ่เปิด
พี่โจบอกว่าไปล่วงหนาไปเลยว่ะ
<laughs>
ดังมากเลยนะแม่นครับนี่ผมสมัย
ดังมากเพราะว่าเปิดลำโพง
โอ้ยคนละลูกแก้วคนละลูกแก้ว
คนละลูกแก้ว
ได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
ยังก็บอกเขายังจะของเถ่าเลยพี่
ว้าย
เถ่าตัวสามสิบเอ็ดเหรอแหม
โอ้ยว่าแมน เออ
นี่คือช่อง
ลูกแก้วลูกแก้วเอาว่าถ่ายเรา เอฟ ซี รอชมแหม
เอาดีๆเอา
ถ่ายรูปหุ่นน่ะย่างเขาหาเสาหุ่นน่ะ
ธรรมนูญซาวครับ
อ่าดีทีมงานไทยรถแห่นะครับผม จะได้กลับ
ครั้งที่สอง
ครับพี่น้อง บอกไลน์ครับคนคนเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง กำลังจะแบบนี่ครับโอ้ย
ปกติก็จะโดนถ่ายเนาะ
โอ้สีเสือเสืองามเถอะครับ
ผู้เสืองามพร้อมลายเส้นนะครับ
โอ้
พร้อมลายเส้นนะครับ
ตรงหัวใจด้วยแล้ว
ถามว่าน้องไล่กลับบ้านเหรอ
ใช่ ไล่กลับบ้านครับพี่ บอกว่าเอาเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มกลับบ้านแน่ป่ะสัน
เจอแบบพวกกลับบ้านไหลหลาอะไรกลับบ้านเลย
ถ้างั้นไม่ถ้างั้นไม่
อีหลาปวดหัวป่ะสัน
คนเฮา
ดีจากดีเลยไหม
คนเฮามันต้องมีหยังโดนใจกันนี่แม่นสีผมยัง
ยายไหล ยายไหลยายไหลข่าวด่วน
พบเสี่ยอาร์มกับกระเทยอยู่หลังเวที จูจี้จูจีกันโอ้ยายรับไป
อันนี้อันนี้ชื่อช่องอะไรยายไหลข่าวกระแสบ่
ยายไรตายไปตายก็เผา ฝนฝนไปแล้วฝนไปแล้ว
เวลาที่อ่านข่าวแบบแล้วลงช้า เอฟ ซี ก็จะมาว่าเรา มันไม่ด่วนแล้วพี่ไม่ต้องด่วนแล้ว
โอ้น่าสงสาร
ช่วงนี้ใจเสี่ยอาร์มใจรถ
อะไรนะ
ใจเสียอามจะอาม
โอ้เสี่ยอาร์มใช่
เออเอาอย่างนี้จะเพิ่มเงินให้ไหมเออจะเพิ่มค่าตัวให้อย่างเงี้ยเออ
ฉันก็ว่าเสี่ยอาร์มน่ารักในเฮ็ดตุปูอยู่นี่
อามน่ารักก็เลยอยู่
เลยอยู่ยาวเลย
โอ้ยคือถามจังซี่เนาะถามเหมือนอยากให้ออกเนี่ย
หลายปีค่ะหลายปี
หลายปีกี่ปีแล้วอ๋อ
รวมเลยเนาะ
แกแกจำไม่ได้ใช่ไหม
รู้จักก็เสี่ยอาร์มรู้จักเลยนะห้าปีกว่าๆกับพกไปหรอวะห้าปี
พี่ว่าเกินว่ะ
มันหกปีแล้วไทยรถแห่สร้างมาเกือบหกปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเลยวะนี่
ตั้งแต่เริ่มแล้วก็หายไปพักนึงนะครับ
หายไปไหนครับ
หายตัวหายตัว
เขาเขาหายไปเขาเอ่อ มีธุระส่วนตัวไหมเออก็พอนี่ก็ทักมาร้องไห้ด้วย
ธุระส่วนตัว อ๋อร้องไห้
ทักมาร้องไห้เลยร้องไห้พี่เบลได้ได้ไหม
อกหักใช่ไหมครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
โอ
เออ้แต่ว่าปกติทักหากันตลอดไม่มีอะไรแต่ก็
คิดถึง นึกว่าทักมาห้องไห้อกหักเว้ย
ครับ
อ๋ออยากกลับมาเหมือนเดิม
โอ้ยไม่ไม่เคยอกหักนะนี่
เหรอ
มีแต่หักอกเขา
นี่จะหักอกเขาผมก็ว่าอย่างนั้นแหละถึงว่าผมไม่อยากยืนใกล้
เอ อ นั่นแหละเว้ยโอ้ย
ผมไม่อยากยืนใกล้ผมกลัวผมเสียใจ
ไม่ธรรมดา เจ โอ สิบไหม
ถ้าเล่นฟุตบอลไม่อยู่ทีมพี่ธรรมนูญแน่นอน เพราะว่าแกชอบเตะเข้าโกลตัวเอง
โอ้ย
สิว่า
ชอบเตะเข้าโกตัวเองเหมือนเซียเอ็มเลย
เฮ้ยคุณต้องเคลียร์ผม
เฮ้ยอย่าอย่าคุณต้องเคลียร์กับผมก่อน
อ่าคุณต้องเคลียร์ผมแล้ว อ่าถามอะไรอีกไหม คุณพี่เป็นคนจังหวัด
อ่า
จังหวัดโคราชค่ะ
อำเภอไหนครับ
อำเภอพิมายค่ะ
เอ
อำเภอพิมายโอ้นี่ใกล้ๆบ่ไกลตัวนี้
อ
ไกลอะไรคะ
ใกล้บ้านเจ้า
บ้านไหน
บ้านไหน ใกล้เครื่องในใกล้เครื่องในครับ
บ้านอะไร
เครื่องอะไร
บ้านบ้านบ้านไหนครับ
บ้าน
บ้านดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
บ้านดงใหญ่เอ อ
โอ
ชื่อ้บ้านนี่แบบ
โหนี่คือ
แอบ แอบคิดเลย
คิดลึกเดี๋ยวผมเนี่ย
บ้านแต่ว่าถ้างองูหายก็เป็นบ้านดองอ
ผมจะไปหาเห็ดยังไงเจอนะดงใหญ่นะ อ๋อครับบ่เป็นหยังดอกที่ถามไว้ที่ได้บอกพ่อกับแม่มาถูกครับ
โอ้ ยดูเก็บเตะประตูอีกแล้วแหม
เฮ้ย
โอ้
เตะเข้าโกลของอีกแล้วบอก
เอ้าอีกแล้วบ่
ย
สองต่อศูนย์สองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์อีกอ่ะ สองต่อศูนย์อีกล่ะ ตานายเหรอวะ
ครับลูกแก้วก็น่ารักครับพี่สาวของผมเองนะครับ
ได้สองลูกแล้ว สองลูกแล้วเตะเข้า
สองลูกแล้วมันบ่
พี่สาวพี่สาว
เอาแต่เจ้าของ
ตอนตอนผลงานเป็นของตัวเองยังครับ
มีแล้วค่ะ
ชื่อผลงานเพลงอะไรครับ
เฮาเป็นอย่างกันเพลงแรกแล้วก็บอมีสถานะ
เอาเพลงใหม่นะโปรโมทแน่นะ
แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดอ๋อ
ยังไม่ตั้งชื่อเพลงแหละ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเพลง
เอาสักหน่อยได้ไหม
ฟิตฟิตกับพี่พี่เจนะ
พี่กับเจนโอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้รอดู teaser ดีกว่า
อ๋อ เราร้องได้ไหมเอาร้องเลย
เอาเอา
จำไม่ได้ไงไปอัด
เอา
ได้ได้ได้
เสียงมา
เพลงเจ้าของเพลง
ไม่ได้แล้ว
เออ
เจ้าของแต่ว่าจำเนื้อบ่ได้
แมนจำไม่ได้ไหม
โอ้ยคือบอกเป็นตาซัก
ได้ห่างแกง
ผมรู้ผมรู้อยู่แล้ว
ศิลปินแล้วนี่ได้ห่างเลย
จำได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอ
เอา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 
เอาให้หน้าหางห้องซะสัน
เอาไม่ได้ผมหักตังค์คุณนะ
อ้าว เมื่อกี้จะเพิ่ม ไม่ได้ขู่ได้นี่ในห้างไม่ได้ขู่ได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน จำได้จำได้แต่ว่า ไม่ได้แล้ว
<laughs> จะบ้าวะเฮ้ย
มันเชิงร้องยาก
อ๋อเอาเอางั้นไว้ติดตามเนาะ
เอาไว้ติดตามครับ
กับพี่เจมส์ประมาณ
ใช่
อ่าปะ
ผลงานของไทยรถแห่
ต้นเดือนหน้าเออโอเคโอเคครับผม อ้าวฝากพี่น้องขอบคุณเนาะขอบคุณทุกคน
ชื่อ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 เฟซส่วนตัวหรือช่องทางติดตามช่องไหนครับ
โอเคครับ
เฟซส่วนตัวลูกแก้วคาร์เนชั่นค่ะ
ฝาก ลูกแก้ว
แล้วก็
คาร์เนชั่นไว้ด้วยนะครับไทยรถแห่เนาะพี่น้อง
ติดตามที่เพจ ไทยรถแห่อีสานมักลำค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผลงานค่ะ เพจส่วนตัวก็ลูกแก้ว